เจริญพร สิกขาบทที่5หรือศีลข้อที่5ว่า สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี คือการเว้นจากเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ได้แก่การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย ความมุ่งหมายในการบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ คือเพื่อให้คนมีสติโดยไม่ประมาท ไม่พลาดพลั้งในการปฏิบัติงานเพื่อดำรงชีวิตโดยราบรื่น สิกขาบทนี้มีข้อห้ามโดยตรงและโดยอ้อม ได้แก่เว้นจากสุราคือน้ำเมาที่กลั่น คือเหล้านั่นเอง เว้นจากเมรัยคือน้ำเมาที่ยังไม่ได้กลั่น อันได้แก่เบียร์หรือสาโทเป็นต้น โดยทางอ้อมหมายถึงยาเสพติดที่ให้โทษทุกชนิด เช่นยาบ้า ฝิ่น กัญชา สารระเหยเป็นต้น กิริยาที่ทำไม่เฉพาะแต่การดื่มอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงการสูบและการฉีดเข้าไปในร่างกายด้วย การดื่มสุราและการเสพยาเสพติดให้โทษ ที่ทำให้ศีลขาดนั้น ต้องพร้อมด้วยองค์ประกอบ4ประการคือ 1. ของนั้นเป็นของมึนเมา 2. มีเจตนาจะเสพของมึนเมานั้น 3. พยายามเสพ 4. ให้ไหลผ่านล่วงลำคอลงไปหรือมีการฉีดเข้าไปในร่างกาย การพิจารณาโทษในการผิดศีลข้อนี้ว่ามีโทษ6ประการคือ 1. ทำให้เสียทรัพย์ 2. เป็นเหตุก่อการทะเลาะวิวาท 3. เป็นบ่อเกิดแห่งโรค 4. ทำให้เสียชื่อเสียง 5. ทำให้หมดความละอาย 6. บั่นทอนกำลังสติปัญญา ศีล5ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือผู้หนึ่งผู้ใดได้บัญญัติขึ้น หากแต่เป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ที่เป็นอย่างนั้นเองจึงเรียกว่ามนุษยธรรม คือมีความดีอย่างมนุษย์นั่นเอง ศีล5ข้อนี้จึงไม่มีใครโต้แย้งหรือทัดทานได้ ศาสดาผู้บัญญัติศาสนาทุกศาสนาต้องยอมรับ และไม่สามารถจะบัญญัติให้สาวกของตนปฏิบัติขัดแย้งกับศีลห้าข้อนี้ได้ และถ้ามนุษย์พากันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มนุษย์ก็จะสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้อย่างแน่นอน เพราะจะทำลายล้างกันเองจนหมดไปในที่สุด แม้พระพุทธองค์ก็ทรงยอมรับ และนำมาปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ และได้ทรงเพิ่มเติมทางปฏิบัติให้เข้มงวดยิ่งขึ้น คือการมีวาจาชอบ การมีการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ การจำกัดความขององค์มรรคขั้นศีล คือศีลในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของพุทธธรรม ศีลในฐานะเป็นกระบวนการปฏิบัติธรรม หรือฝึกฝนอบรมตน ศีลในฐานะเป็นระบบการฝึกอบรมของไตรสิกขา ศีลในฐานะที่พุทธธรรมถือว่า จิตใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ศีลในฐานะที่เป็นคำสอน ศีลในฐานะเป็นตัวกำหนดความหมายของศีลในแง่ละความชั่ว ศีลในฐานะเป็นการปฏิบัติตามองค์มรรคทุกข้อ และศีลในฐานะเป็นการปฏิบัติธรรมที่สามารถนำความสุขสู่ชีวิตจิตใจได้ เจริญพร การเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย ความมุ่งหมายเพื่อให้คนมีสติโดยไม่ประมาท ไม่พลาดพลั้งในการปฏิบัติงาน เพื่อดำรงชีวิตโดยราบรื่น